คอหวยแห่ส่อง มาร์กี้ ประกาศขายรถหรู ทะเบียน สาม ตัว สวยมาก สาวมาร์กี้ ราศี ขยับตัวทำอะไรก็มีแต่คนให้ความสนใจไปหมด อย่างล่าสุดโพสต์ภาพรถสปอร์ตหรูผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความประกาศขายรถหรู ซึ่งเป็นรถของคุณแม่ แคปชั่นว่าไม่ใช่รถฉัน แต่เป็นรถแม่ฉันเอง แม่บอกเปรี้ยวไม่ไหวละ ขอเปลี่ยนเป็นสายสบายๆแทน เลยจะส่งต่อที่ สามจุดสาม ล้านบาท ซึ่งไม่วายโดนคอหวยแห่ถามเลขทะเบียน เอาไว้ลุ้นเสี่ยงโชคงวดนี้อีกด้วย